จากกระแสดราม่าชาวเน็ตไปขุดคลิปที่ต้องเตธิติศรีนวลไปออกรายการแฉเมื่อ หก ปีที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในพิธีกรรายการน็อตวรฤทธิ์ได้ถามว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล แม้เวลาต่อมาต้องเตจะออกมาเปิดใจว่าไม่ติดใจไม่ได้โกรธไม่อยากให้ดราม่าหรือทัวร์ไปลงอีกฝ่าย ล่าสุดน็อตวรฤทธิ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับก้าวสู่ ห้าร้อย ล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัปเหร่อ และขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้น ต้องเรียนแจ้งว่า ผมไม่มีเจตนาจะเหยียดน้องตามพาดหัวข่าวที่เห็นกัน แต่ในการทำรายการนั้นมันต้องมีประเด็นที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งในวันนั้นประเด็นคือความคิดในการใช้ชีวิตของน้องที่แสดงออกมาเป็นตัวตน แน่นอนว่าคำถามอาจจะดูแรงและไม่ถูกใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบน้อง แต่มันเป็นรูปแบบของรายการซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งทีมงานและพิธีกร ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดน้อง ใดๆ น้องเป็นแขกของทางรายการซึ่งทางเราต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ ส่วนตัวชื่นชมน้องในความสามารถด้วยช้ำ สำหรับคนที่ได้ดูจนจบรายการแบบไม่มีอคติจะเข้าใจว่าเป็นอย่างไร และสำหรับคนที่อ่านแค่พาดหัวข่าวโดยไม่ไปตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดและตัดสินคนอื่นจากคำไม่กี่คำ ขอให้มีสติและวิจารณญาณมากขึ้นหลังจากนี้นะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆครับ อย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางประเภทที่ต้องการให้สังคมแตกแยกกันเลยครับ เราคนไทยรักกันไว้ครับ